แล้วกันครับมาเจอกันในวันนี้นะครับผม คนเก่า คนเก่าวันนี้มีคนมาใหม่หลายคนวันนี้มีคนมาใหม่หลายคนคนเก่าๆไปอยู่ไหนคอมเมนต์บอกเขาหน่อยว่าเฮียตี๋แม่นไหมนะอย่าให้เฮียตี๋พูดเองนะมันจะเป็นการโม้โอ้อวดนะครับนะมันจะเป็นการโม้โอ้อวดคนเก่าคอมเมนต์บอกหน่อยซิเฮียตี๋ให้หวยลาวแม่นไหมให้หวยรัฐบาลไทยแม่นไหมให้หวยฮานอยแม่นไหมปังไม่ปังปังไม่ปังยังไงคอมเมนต์บอกหน่อยฮะนะครับปังไม่ปังยังไงคอมเมนต์บอกหน่อยครับ อืมปังไม่ปังยังไงคอมเมนต์บอกหน่อย แม่นจริงได้หวยลาวกับเฮียหลายครั้งแล้วเมื่อคืนก็หวยลาวเข้าเมื่อคืนก็ลาวเข้าแม่นครับการันตีเฮ้มาแล้ว มาแล้ว เอ่ออันนี้ช่องสำรองนะครับอันนี้ช่องสำรองนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะช่องสำรอง ก็เหมือนผีอ่ะขึ้นอันนี้ทีลงอันนั้นทีออกอันนู้นทีไปอันนั้นทีไปอันนู้นทีโหแบบว่าเฮียตี๋เนี่ยบอกเลยว่าเหมือนแบบ เนาะพี่อิ๋วเนาะพี่อิ๋วติดตามประจำมันจะรู้นะครับ แม่นครับการันตีฮะสวัสดีครับอ่ะพี่ครับตอนนี้สามร้อยท่านสองร้อยกว่าท่านคุณพี่ครับขอบคุณแนวทางของเฮียนะคะได้ทำบุญได้ให้พ่อให้แม่ถูกถูกนับครั้งไม่ได้แล้วทั้งหวยไทยหวยลาวโอเคพี่อิ๋วขอให้พี่อิ๋วเจริญรุ่งเรืองแบบนี้ตลอดไปให้คุณพ่อคุณแม่นะคุณพี่นะไม่มีเจ็บไม่มีจนพ่อแม่อยู่สบายเราก็ไม่มีวันลำบากคุณพี่จำคำผมไว้แค่นี้พอละสองร้อยกว่าท่านครับ วันนี้ผมขออีกคนละแชร์ได้ไหมผมขออีกคนละแชร์ได้ไหมดันคนดูให้หน่อยนะครับดันคนดูให้หน่อยให้เขาไปเจอให้ให้คนอื่นเนี่ยมาเจอเฮียตี๋บ้างนะมาเจอเฮียตี๋บ้างนะอยากจะบอกเนี่ยอยากจะโม้เหลือเกินว่าของฟรีเนี่ยแล้วมันดีเนี่ยมันมีอยู่นะของฟรีแล้วมันดีเนี่ยมันมีอยู่ในนี้นะครับเออมันมีอยู่ในโลกนะ อ่ามันมีอยู่ในโลกนะจะบอกให้ อืม ขอหวยไทยหน่อยค่ะเดี๋ยวจัดให้ครับโอ้กล้องมันซูมไปนิดนึงฮะเก็บเฟรมไม่หมดเอาโอเคเห็นละเห็นละนะครับสามหน่อยนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี เนี่ยสามหน่อยเนี่ยมันจะเรียงกันอย่างนี้นี่มันจะเรียงกันอย่างนี้นะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับวันนี้ขอบคุณดอกกุหลาบสวยๆจากคนสวยๆด้วยนะครับนะโอ้โหสองดอกไปเลยฮะคุณมี่ครับอ่ะนี่ฮะพิเศษวันนี้นะครับเด่นเก้าวิ่งลูดเก้านะครับวันนี้ค่อนข้างมั่นใจนะเก้าพิเศษเนี่ยน่าจะมานะครับพิเศษเนี่ยน่าจะมาสายเด่นสายวิ่งสายลูดครับวันนี้ระวังนะครับนะฮานอยพิเศษนะครับระวังเก้านะครับนะเจาะเก้าห้านะครับวันนี้เลขในตารางเนี่ยจะคละนิดนึงนะเดี๋ยวผมให้ดู นี่ นี่นะสามหน่อยเนี่ยมันจะเรียงอย่างนี้คนใหม่ดูนะครับขอบคุณไมค์ทองด้วยฮะโอ้โหจากพี่ พี่แมงปอครับผมอ่านถูกอ่านผิดประธานใดขอประทานโทษด้วยนะคุณพี่นะนะครับวันนี้นะครับใครที่มาใหม่เหมือนเดิมฮะวันนี้ใครที่มาใหม่เหมือนเดิมครับถ้าคุณอยากเข้ากลุ่มแนวทางไปกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ช่องได้เลยนะฮะไปกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ช่องได้เลยถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่มาใหม่นะครับมาใหม่นะครับเพิ่งจะมานะฮะวันนี้วันแรกบอกเลยในใครกดหัวใจให้เยอะเลยนะครับนิ้วล็อกไปแล้วมั้งป่านนี้นะฮะอ่ะโอเคฮะคุณพี่ฮะ ผมจะบอกว่าสำหรับคนที่มาใหม่เนี่ยฟังคำฟังผมให้ดีนะฮะลิงก์ผมจะแจกไว้ที่หน้า TikTok นะครับที่หน้าช่องนะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะอ่ะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับนี่ฮะลิงก์ผมจะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์คุณพี่นี่ถ้าเกิดว่าพี่ๆ เอฟ ซี คนไหนดูอยู่นะคุณพี่นะ อ่ะถ้าพี่ๆคนไหนดูอยู่นะครับนี่ครับคุณพี่ครับคุณพี่กดที่มุมซ้ายแบบนี้เอ๊กดเข้าไปกดตามหน้าจอปึ้งแบบนี้นี่ครับลิงก์จะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ผมนะครับกลุ่มแนวทางฟรีแต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่ากลุ่มผมเนี่ยมีที่ซื้อหวยด้วยเย็นนี้ใครจะไปตำไปตำสามหน่อยในกลุ่มสองตัวบาทละร้อยนะครับสองตัวบาทละหนึ่งร้อยนะครับสามหน่อยวันนี้นะสามหน่อยวันนี้สองตัวบาทละหนึ่งร้อยใครที่อยากจะตำหน่อยนะครับแนะนำไปตำในกลุ่มคุ้มกว่าแล้วที่สำคัญนะครับผมไม่ได้เปอร์เซ็นต์กับพวกคุณนะครับคุณอย่าอย่าเพิ่งตัดสินใจผิดๆนะว่าเฮียตี๋ได้เปอร์เซ็นต์ได้นู่นได้นี่จากพวกคุณผมไม่ได้เปอร์เซ็นต์จากพวกคุณนะครับผมแนะนำเพราะว่ามันดีจริงนะครับมันตรงราศีจริงๆนะครับกลุ่มแนวทางอะไรเนี่ยผมก็ให้เข้าฟรีตลอดนะครับไม่เคยเก็บเงินพ่อแม่พี่น้องแม้แต่บาทเดียวนะครับอ่ะผมให้สามตัวเลยแล้วกันวันนี้ครับ แต้มสูงครับวันนี้สามตัวฮะ แหมฉลองสิ้นเดือนสามตัวแตกสักทีเนาะเฮียตี๋เนาะสองตัวถูกจนเบื่อละสองตัวเนี่ยถูกจนเบื่อละวันนี้ขอสามตัวแตกซะหน่อยนะครับสองร้อยกว่าท่านครับใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยผมหน่อยฮะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยครับยี่สิบหกตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ฮะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยลิงก์จะอยู่ที่หน้าช่องหน้าโปรไฟล์เฮียตี๋ใครที่ยังไม่ได้จิ้มไปจิ้มแล้วเข้าไปตำนะใครแคปแล้วพิมพ์คำ